สวัสดีค่ะ ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็กนะคะ วันนี้พา FC แฟนคลับมาเที่ยวงานลอยกระทงนะคะอำเภอสูงเนินค่ะ งานจัดอยู่ที่เทศบาลนะคะ หลังจากที่ลอยกระทงเสร็จแล้วก็มาเดินหาของอร่อยๆกินกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ของกินเยอะมากค่ะ คนเยอะมาก
หนมถ้วยไหมจ๊ะเค้กส้มไหมจ๊ะ
กระทง
ขนมถ้วยไหมจ๊ะโบราณโบราณจ้ะ
เปรี้ยวไหมจ๊ะ เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวเหรอ
รอไหมจ๊ะอีกห้าไม้อะ
ขายดีมาก ย่างไม่ทันเลย กระทง กระทง
ดูก่อนได้นะคะ
สวยๆจ้า เขาลอยตรงไหนเนี่ย
ตรงเข้าไปเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ
กระทงสวยๆ create สุดๆ ร้านนี้ คนขายก็สวยนะ
ค่ะดูก่อนได้ค่ะ มีหลาย
เฮ้ยสวยมาก
ดูก่อนได้ค่ะ ดูก่อนได้นะจ๊ะมีหลายแบบค่ะ ดูก่อนได้นะคะพี่ดูก่อนจ้า มีหลายแบบค่ะ ตรงจากเปลือกข้าวโพดจ้า
สวยมาก กระทงจากเปลือกข้าวโพด
จ้าดูได้
ทำจากเปลือกข้าวโพดนะคะเนี่ย
งามเลยเนาะจ้ากระทงไหมคะ ได้ค่ะได้
ตอนนี้ก็จะเป็นขายกระทงทั้งหมด อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรลูก บิงซู หน้าอะไรอ่ะคะหน้ามันหน้าอะไร ชาไทย
แกงเลยลูกแกงก่อน จับลงต่ำๆจับแน่นๆนะ หนูชอบอันไหน บอกมา ไหนหนูจะเอาอันนี้ด้วยไหม อ่ะหนูตักใส่เลยก็ได้ ตักใส่
แก้วเท่าไหร่คะเนี่ยแบบเนี้ย
69ค่ะ แต่งหน้าไม่อั้นค่ะ
แต่งหน้าไม่อั้น
ค่ะ
บุฟเฟ่หน้า
ค่ะบุฟเฟ่หน้าค่ะ ชาไทยเอามา
ขายดีมาก ทอดไม่ทัน งานลอยกระทงในหมู่บ้านค่ะ
แล้วมีไฟแช็ก
กระทงไม่หลงทาง ข้าวทอดใช่ไหมคะ
ค่ะข้าวทอด
แม่ค้าขายข้าวทอด
นี่ปีหน้าคนทำกระทงใส่ชุดแบบนี้ ชุดไทยใช่ไหม
ชุดก็สวยหน้าก็สวย
ไม่มาเลยลูก จ้าจ้าจ้า
ข้าวหลามข้าวหลาม
ฝรั่งทอดบาร์บีคิวย่าง5 บาทนะคะ
กระทงละ40จ้า สวยๆ40 บาทจ้า ทำกันตรงนี้เลย ทำตรงนี้ขายตรงนี้เลยค่ะ
อันนี้ไม่รู้ อันนี้เดี๋ยวเก็บดีกว่า อันนี้เก็บไปเลย
เท่าไหร่คะ
อันนี้50อันนี้40แล้วก็อันนี้30จ้ะ
โอเค อันนี้ทำมาจากอะไรลูก
ต้นพะพึงจ้ะ
ฮะ
ต้นพะพึงจ้ะ
ต้นพลับพลึง
โอ้ยย้ายนะคะมานี่
อันนี้กล้วยไม้ ต้นพลับพลึง กระทงต้นพลับพลึง
ตะปูก็ใช้นิดเดียวแล้ว
อันนี้มะพร้าวใช่ไหม
จ้ะ อันนั้นของพี่เขา
อันนี้ของพี่เขา
30หรือ40หรือ50เอาเลือกเอา
<laughs>
40 บาทเหรอ
นี่คือพ่อค้า และอันนี้เท่าไหร่ลูกอันเล็กๆเนี่ย
30จ้ะ
30
เดี๋ยววะ ไม่ได้
ได้แล้วกระทง40 บาท น่ารักมาก อันนี้พ่อค้า